สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Ace ช่องที่รวมทุกเรื่องราวเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ รีวิวรถเด็ดๆทั้งในไทยและต่างประเทศอัปเดตข่าวสารล่าสุดในวงการยานยนต์ และแน่นอนครับวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรถกระบะไฟฟ้าที่หลายคนรอคอย กับ BYD Shark หก รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า บอกเลยว่านี่คือการเปลี่ยนเกมครั้งใหญ่ในตลาดกระบะระดับโลก และแน่นอนว่าราคาในไทยก็น่าสนใจไม่แพ้กัน ไปชมพร้อมกันเลยครับ BYD ถือว่าเป็นค่ายรถจากประเทศจีนที่กำลังมาแรงที่สุดในโลกตอนนี้ โดยเฉพาะในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าและปี สองพันยี่สิบห้า นี้ BYD ก็ได้เปิดตัวรถกระบะรุ่นใหม่ที่มีชื่อว่า Shark หก ซึ่งหลายคนให้ความสนใจเป็นอย่างมาก เพราะเป็นการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยี อี วี ที่ล้ำสมัยกับความแข็งแกร่งแบบรถกระบะได้อย่างลงตัว BYD Shark หก เป็นรถกระบะขนาดกลางที่มีดีไซน์ล้ำสมัยมากๆ ตัวรถมีความบึกบึนดุดันดูพร้อมลุยในทุกสภาพถนนแต่ในขณะเดียวกันก็มีความหรูหราทันสมัยในสไตล์รถไฟฟ้า จุดเด่นแรกที่เห็นได้ชัดเลยคือกระจังหน้าทรงเฉียบคม พร้อมไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ดีไซน์เรียวเฉียบที่ให้ความรู้สึกเท่และล้ำในเวลาเดียวกัน ไฟส่องสว่างในเวลากลางวันเป็นแบบเส้นเลดที่ต่อเนื่องให้ความรู้สึกเหมือนรถยนต์ระดับพรีเมียมเลยทีเดียว ขนาดตัวถังของ BYD Shark หก อยู่ในระดับที่ใหญ่พอสมควรความยาวประมาณ ห้าจุดสาม เมตร กว้าง หนึ่งจุดเก้า เมตร และสูงราว หนึ่งจุดแปดห้า เมตร โดยใช้แพลตฟอร์มใหม่ที่พัฒนาโดย BYD เอง ซึ่งสามารถรองรับได้ทั้งระบบ อี วี และ Plug-in Hybrid ซึ่งในรุ่นแรกที่จะเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบห้า นี้จะเป็นรุ่น พี เอช อี วี หรือ Plug-in Hybrid ก่อน ด้านเครื่องยนต์ BYD Shark หก จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรที่จับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานร่วมกันแบบไฮบริดเสียบปลั๊ก โดยมีกำลังรวมมากกว่า สี่ร้อยสามสิบ แรงม้าแรงบิดสูงสุดเกือบ เจ็ดร้อย นิวตันเมตร ทำให้การเร่งแซงและการใช้งานในทุกสภาพถนนทำได้อย่างสบาย นอกจากนี้ยังมีระบบขับเคลื่อน สี่ ล้ออัตโนมัติที่สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น Normal Sport Snow หรือ Off-Road ก็มีให้เลือก ในด้านแบตเตอรี่ BYD Shark หก ใช้แบตเตอรี่แบบ Blade Battery ที่เป็นเทคโนโลยีเฉพาะของ BYD ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความปลอดภัยและทนทานสูง สามารถวิ่งด้วยระบบไฟฟ้าอย่างเดียวได้ไกลถึงประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้งทำให้เหมาะสำหรับการขับขี่ในเมืองแบบไม่ต้องใช้น้ำมันเลยก็ยังได้ ห้องโดยสารของ Shark หก ก็ไม่แพ้รถ เอส ยู วี หรูเลยครับ เพราะการตกแต่งภายในใช้วัสดุคุณภาพสูง เบาะหนังแบบพรีเมียมแผงหน้าปัดแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ และที่ขาดไม่ได้เลยคือหน้าจอกลางขนาดใหญ่ถึง สิบห้าจุดหก นิ้วที่สามารถหมุนได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงระบบ Infotainment รุ่นล่าสุดจาก BYD นอกจากนี้ยังมีฟังก์ชันช่วยขับขี่ขั้นสูงมากมาย เช่นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยจอดอัตโนมัติกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ระบบเตือนการชน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ ทำให้การขับขี่ทั้งในเมืองและทางไกลสะดวกและปลอดภัยยิ่งขึ้น อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจคือ BYD Shark หก จะมีให้เลือกทั้งในรุ่นขับเคลื่อน สอง ล้อ และขับเคลื่อน สี่ ล้อ โดยในรุ่นท็อปจะได้ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อพร้อมล้อขนาด สิบแปด นิ้วลายสปอร์ต และระบบกันสะเทือนหลังแบบ multi-link ที่ให้การเกาะถนนที่ดีและความนุ่มนวลในการขับขี่ มาพูดถึงเรื่องราคากันบ้างครับสำหรับราคาจำหน่ายของ BYD Shark หก ในตลาดโลกเริ่มต้นที่ประมาณ สามหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทสำหรับรุ่นเริ่มต้นขับเคลื่อน สอง ล้อ ส่วนรุ่นท็อปที่มาพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ และฟีเจอร์ครบชุด ราคาจะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นแปดพัน ดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาท แต่ในประเทศไทยถ้าทาง BYD นำเข้ามาจำหน่ายอย่างเป็นทางการ คาดว่าราคาน่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น ถึง หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท ซึ่งถือว่าสมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับคู่แข่งในระดับเดียวกัน ทั้งในด้านสมรรถนะเทคโนโลยีและอุปกรณ์อำนวยความสะดวก และที่สำคัญ BYD Shark หก ยังถูกคาดหวังว่าจะได้รับการประกอบในไทยในอนาคตอันใกล้ ผ่านโรงงานใหม่ของ BYD ที่นิคมอุตสาหกรรม Eastern Seaboard ซึ่งจะช่วยลดต้นทุนและทำให้ราคารถยิ่งน่าสนใจขึ้นไปอีก จากมุมมองของเรา BYD Shark หก คือรถกระบะที่ไม่ได้มีดีแค่พละกำลังและดีไซน์ แต่ยังเป็นตัวแทนของอนาคตรถกระบะพลังงานทางเลือก ที่สามารถใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน โดยไม่ทิ้งความสามารถในการบรรทุกหรือขับลุย ถามว่าคู่แข่งในตลาดตอนนี้มีใครบ้าง ต้องบอกเลยว่าคู่แข่งหลักของ BYD Shark หก จะเป็นรถกระบะรุ่นใหม่จากค่ายญี่ปุ่น เช่น Toyota Hilux Ford Ranger Isuzu D-Max หรือแม้กระทั่ง เอ็ม จี Extender ที่เป็นอีกหนึ่งค่ายจีนที่จับตลาดกระบะในไทยเช่นกัน แต่สิ่งที่ทำให้ Shark หก โดดเด่นคือเทคโนโลยี Plug-in Hybrid ที่ยังไม่มีคู่แข่งตรงๆในตลาดนี้ณตอนนี้ สำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะรุ่นใหม่ที่ทันสมัย ขับสนุกประหยัดน้ำมันและยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม Shark หก คืออีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม เพราะนอกจากจะได้รถที่แรงและครบเครื่องแล้ว ยังได้สัมผัสนวัตกรรมใหม่ๆที่จะเปลี่ยนประสบการณ์การขับขี่ของคุณไปอย่างสิ้นเชิง และนี่คือทั้งหมดขององค์การรีวิว BYD Shark หก ปี สองพันยี่สิบห้า จากช่อง Auto Ace ของเราหวังว่าทุกคนจะได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์ หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ